สวัสดีครับ มาอีกแล้วนะครับ นางฟ้าสวยใสนะครับ ใช้งานน้อยมากครับ แค่ แปดหมื่นสองพัน กว่ากิโลเมตรเองครับ สภาพหนึ่งในร้อยเลยนะครับ Mitsubishi New Lancer จดทะเบียนปี สองพันสิบสอง ครับ สีสันสวยงาม หน้าตาก็ยังใสๆกันอยู่เลยนะครับ ตรงปกแน่นอนครับ คันนี้เสนอขายในราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ มาดูมาลองให้ถูกใจก่อนนะครับ ราคาต่อรองกันได้ครับ หรือถ้าไม่ต่อราคาก็ส่งฟรีทั่วประเทศให้เลยนะครับ สภาพโดยรวมสวยๆใสๆพร้อมใช้งานกันเลยนะครับ มาดูมาลองขับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ การันตีครับ ขอแค่ท่านตั้งใจมาซื้อจริงๆครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด เจ็ด สี่ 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 เจ็ด เก้า ติดต่อมาเลยนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เข้านิ่มทุกเกียร์ครับ เข้าครบ สีสันโดยรวมก็ยังสวยงามทั้งคันเลย ตัวเครื่องจะเป็น สี่ จี หนึ่งแปด หนึ่งจุดหก จี แอล เอ็กซ์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ครับ ประหยัดมากๆครับ ใช้งานสองระบบนะครับ CNG เดิมๆจากโรงงาน โคตรประหยัดเลยครับ เติมทีไม่ ไม่ถึงสองร้อยบาทนะครับ ขับจนลืม รถผมใช้งานขับขี่เองทุกวันครับ รับส่งลูกไปโรงเรียน เกียร์ออโต้เข้านิ่มๆเลย ระบบเบรกจะเป็นแบบ abs นะครับ ดิสเบรกหน้าหลังเลย ดิสเบรกสี่ล้อ ห้องเครื่องสวยๆเดิมๆดูแล้วสะอาดตาครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมครับ ดูเอาอย่างละเอียดช้าๆกันไปครับ ภาษีพรบไม่ขาดนะครับ ต่อให้หกเก้าไปเลยครับ ดูกันให้ทั่วทั้งคันไปครับ ภายในก็สวยสะอาดกริบเลยครับ เรียกว่านางฟ้าอีก ก็ยังได้ครับ สวยกริบจริงๆ น้องๆป้ายแดงกันเลย ดูกันช้าๆ ดูกันชัดๆไปครับ ขอแค่ท่านตั้งใจมาซื้อถ้าเห็นตัวจริงแล้วน่าจะหนีไม่ออกครับ กระจกไฟฟ้าสีบานขึ้นลงครบครับ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าได้ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็น ทางไกลได้แน่นอนครับ รถขับขี่อยู่ทุกวันครับ อยากให้แวะมาดูแวะมาลองกันก่อนนะครับ ราคาต่อรองได้จนท่านพอใจนะครับ แต่ก็ต้องพอใจทั้งสองฝ่ายนะครับ รับรองได้จบแน่นอน หรือถ้าไว้ใจนะครับ จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศครับ ส่งถึงหน้าบ้านกันเลยครับ ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยเดินทางมาครับ การันตีไม่มีผิดหวังครับ สำหรับคันนี้สุดๆครับ ตัวถังสวยๆเดิมๆบางๆ สวยงามทั้งภายนอกภายในนะครับ สนใจติดต่อมาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด เจ็ด สี่ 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 เจ็ด เก้า ไอ ดี Line ตามเบอร์โทรนะครับ หาใช้อยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ มาดูมาลองขับกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ